สวัสดีครับค่ะ Hello everyone, welcome back to the channel Thai Zone Center. วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักและรีวิวแบบเจาะลึกกับเครื่องบิน Dassault Dornier Alpha Jet A ซึ่งเป็นเครื่องบินไอพ่นฝึกขั้นสูงและโจมตีเบาที่มีชื่อเสียงด้านความทนทาน ความเรียบง่ายและความคุ้มค่าโดยเริ่มจากการออกแบบภายนอก Alpha Jet A มีรูปลักษณ์ที่กระทัดรัดเรียบง่าย และเน้นการใช้งานจริงปีกที่กวัดเล็กน้อยช่วยให้การควบคุมที่ดีในความเร็วต่ำและเพิ่มเสถียรภาพในการบิน หางแนวสูงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมระหว่างการร่อนและการทำท่าทางการบินต่างๆ ลำตัวที่เพรียวบางช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความคล่องตัว เครื่องยนต์คู่ถูกติดตั้งใกล้ลำตัวเพื่อสร้างสมดุลของแรงขับและเพิ่มความอยู่รอดในภารกิจรบ ใต้ปีกและลำตัวมีจุดติดตั้งอาวุธหลายตำแหน่ง รองรับทั้งถังเชื้อเพลิงเสริมระเบิดจรวดและปืนทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายชุดล้อที่แข็งแรงถูกออกแบบมาให้สามารถขึ้นลงจากสนามบินที่ไม่ได้เตรียมการอย่างสมบูรณ์ได้ ภายนอกของ Alpha Jet A อาจไม่ดุดันเท่าเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ แต่ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่ง ความทนทานและประสิทธิภาพที่สอดคล้องกับบทบาทของมันอย่างแท้จริง ในส่วนของภายในและห้องนักบิน Alpha Jet A มาพร้อมห้องนักบินแบบที่นั่งเรียงตามแนวลำตัว 2 ที่นั่ง ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฝึกนักบินหรือภารกิจที่ต้องการการทำงานร่วมกันระหว่างนักบินและครูฝึก แผงหน้าปัดใช้เครื่องวัดแบบอนาล็อกที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบ เข้าใจง่ายช่วยให้นักบินฝึกใหม่สามารถเรียนรู้ระบบการบินไอพ่นได้อย่างรวดเร็ว เครื่องบินบางรุ่นที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมยังได้รับระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ทันสมัยขึ้น ระบบนำร่องที่แม่นยำและจอแสดงผล HUD เพื่อเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ในระหว่างภารกิจ กระจกครอบห้องนักบินขนาดใหญ่ให้ทัศนวิสัยรอบทิศทางที่ยอดเยี่ยม ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากทั้งในการฝึกบินและการโจมตีภาคพื้นดิน การออกแบบการควบคุมภายในคำนึงถึงสรีระของนักบินทำให้สามารถควบคุมเครื่องได้อย่างสบายแม้ในภารกิจที่ยาวนาน ส่งผลให้ Alpha Jet A เป็นแพลตฟอร์มการฝึกที่มีประสิทธิภาพ และสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งให้กับนักบินก่อนก้าวสู่เครื่องบินรบขั้นสูง ด้านสมรรถนะการบิน Dassault Dornier Alpha Jet A แสดงให้เห็นถึงความสมดุลที่ยอดเยี่ยมในระดับเครื่องบินฝึกและโจมตีเบา ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไอพ่นเทอร์โบแฟนจำนวน 2 เครื่องที่มีความน่าเชื่อถือสูง ให้แรงขับที่เพียงพอสำหรับการเร่งความเร็วที่ราบรื่นและการควบคุมที่มั่นคง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณแมค 0.86 ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับบทบาทการฝึกและการโจมตีระยะไกล เพดานบินสูงช่วยให้ปฏิบัติการได้ในระดับความสูงที่หลากหลาย ระยะปฏิบัติการสามารถเพิ่มขึ้นได้ด้วยถังเชื้อเพลิงเสริม Alpha Jet A มีชื่อเสียงด้านความคล่องตัวและลักษณะการบินที่ให้อภัยความผิดพลาด ทำให้นักบินฝึกสามารถเรียนรู้การบินผาดโผน การบินเป็นหมู่ และการซ้อมรบเชิงยุทธวิธีได้อย่างปลอดภัย อีกทั้งยังเป็นแพลตฟอร์มที่มีเสถียรภาพสูงในการใช้อาวุธ ทำให้การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินมีความแม่นยำ แม้จะไม่เทียบเท่าเครื่องบินรบสมัยใหม่ แต่สมรรถนะโดยรวมถือว่ายอดเยี่ยมในด้านความคุ้มค่าและความเชื่อถือได้ ในด้านความปลอดภัย Alpha Jet A ถูกออกแบบโดยให้ความสำคัญกับชีวิตนักบินเป็นอันดับแรก เครื่องบินติดตั้งเบาะดีดตัวที่มีความน่าเชื่อถือสูง ช่วยให้นักบินสามารถออกจากเครื่องได้อย่างปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน การมีเครื่องยนต์2เครื่องช่วยเพิ่มความปลอดภัย เพราะหากเครื่องยนต์หนึ่งขัดข้อง อีกเครื่องยังสามารถพาเครื่องบินกลับฐานได้ ลักษณะการบินที่เสถียรช่วยลดความเสี่ยงในการสูญเสียการควบคุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักบินฝึก โครงสร้างลำตัวที่แข็งแรงสามารถรองรับแรงกดดันจากการบินฝึกซ้ำๆได้อย่างดีระบบควบคุมที่มีความซับซ้อนและระบบเบรกที่เชื่อถือได้ยิ่งช่วยเสริมความมั่นใจในการปฏิบัติการทำให้ Alpha Jet A เป็นเครื่องบินที่ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพอากาศหลายประเทศ จุดเด่นหรือเอกลักษณ์สำคัญของ Dassault Dornier Alpha Jet A คือความอเนกประสงค์และความคุ้มค่า เครื่องบินลำนี้สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการฝึกนักบินขั้นสูงและการโจมตีเบาในลำเดียว ช่วยลดต้นทุนในการจัดหาและดูแลรักษา การออกแบบที่เรียบง่ายทำให้การบำรุงรักษาไม่ซับซ้อน อะไหล่หาได้ง่ายเหมาะสำหรับประเทศที่มีงบประมาณด้านกลาโหมจำกัด คุณสมบัติการควบคุมที่ยอดเยี่ยมทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด ในขณะเดียวกันก็สามารถติดตั้งอาวุธจริงได้หลากหลาย ทำให้มีขีดความสามารถในการรบที่แท้จริง อีกทั้งยังมีประวัติการใช้งานที่ยาวนานในหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งพิสูจน์ถึงความทนทานและอายุการใช้งานที่ยาวนาน ในเรื่องของราคา Dassault Dornier Alpha Jet A ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินไอพ่นที่มีราคาย่อมเยาในกลุ่มเดียวกัน เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบหรือเครื่องบินฝึกขั้นสูงรุ่นใหม่ๆราคาจัดหาจะต่ำกว่ามากแม้ว่าราคาจะแตกต่างกันไปตามการปรับปรุงและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง แต่โดยรวมแล้ว Alpha Jet A เป็นเครื่องบินที่กองทัพอากาศขนาดเล็กหรือประเทศกำลังพัฒนาสามารถเข้าถึงได้ ต้นทุนการปฏิบัติการและการบำรุงรักษาที่ต่ำช่วยให้สามารถบินฝึกได้บ่อยครั้งโดยไม่สิ้นเปลืองงบประมาณมากเกินไป และแม้ในปัจจุบันเครื่อง Alpha Jet ที่ผ่านการปรับปรุงใหม่ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง สรุปแล้ว Dassault Dornier Alpha Jet A คือเครื่องบินที่สะท้อนถึงการออกแบบที่ชาญฉลาดและเน้นการใช้งานจริง แม้จะไม่มีเทคโนโลยีล่องหนหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยแบบเครื่องบินยุคใหม่ แต่กลับโดดเด่นด้วยความน่าเชื่อถือ ความเรียบง่ายและประสิทธิภาพที่พิสูจน์มาแล้วตลอดหลายทศวรรษ ด้วยการออกแบบภายนอกที่แข็งแรง ห้องนักบินที่ใช้งานง่ายสมรรถนะที่สมดุลระบบความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ และความสามารถในการทำหน้าที่ได้หลากหลาย Alpha Jet A ยังคงเป็นเครื่องบินที่ได้รับการยกย่องในประวัติศาสตร์การบิน และเป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาที่มีความคุ้มค่าและใช้งานได้จริงจนถึงทุกวันนี้